เธอที่เธอ
ดีออกเลย เสมอซ้ำใจอาย
มาเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังกัน
ขอบคุณครับพี่ พี่ยาวเหรอ
พี่ยาพี่ยา
ขอบคุณครับพี่ยาว
พี่ยาบอกไม่รู้จะเปย์ใครดีชอบทั้งสองคนเลย
เปย์ผมก่อนให้มันเท่ากันก่อน
ไม่ได้
บุ๊กยังไม่ได้สักดาวเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวน้องไม่ครบเดี๋ยวน้องไม่ได้ครบวันนี้
เออเออน้องน้อง เดี๋ยวน้องไม่ได้
ว่าน้องในวันสุดท้ายแล้วอ่ะพี่บุ๊ค พี่บุ๊คครับ
แล้วน้องบังคับให้พี่มาไลฟ์เนี่ยพี่นอนทำไมเล่นเนี่ยนะ
จะให้มาไลฟ์เป็นเพื่อนอ่ะครับพี่บุ๊ค
ไม่เป็นเพื่อนได้ไหมอยากไลฟ์เป็นแฟนอ่ะ
โอเค พี่พี่ชอบแมวสายพันธุ์อะไร
อยากไลฟ์เป็นแฟนมากกว่า
แมวมีสายพันธุ์อะไรบ้างอะ พี่เดียวบอกอ้ายวะ
ไซบีเรียน ไซบีเรียน
พี่เดียวอย่า
วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจางลา
ฉัน ไป บ้าง พร้อมที่ไหน
จะพร้อมใช่ไหม
ให้ฉันร้อง
หากฉันร้องไห้
บอกนะ
ปลอบนะ
ไอ้เนี่ยขอบคุณครับก่อนเวลาใช่วันนี้มาไลฟ์ก่อนเวลาเพราะว่าเดี๋ยวจะไปงานวันเกิดของ มาร์กี้นะคะ
นี่ครับผมครับ
ไปงานวันเกิดของมาร์ค
ละ ปีใหม่ สั่งหอมแดงไปแล้วสั่งหอมแดงไปแล้วเดี๋ยวลงมากินนะ
อะไรวะ กิน พี่เดี๋ยวบอกกิน พี่เดี๋ยวจะกินด้วยเหรอ
เดี๋ยวลงมากินวันเกิดพี่มาด้วยนะ
เออใช่เดี๋ยวลงไปกินวันเกิดมาไง
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ ไม่ชินนะโทรศัพท์เครื่องนี้เลย
พี่ยาบอกมีคนหลุดแล้ว
อะไรนะ
ใครหลุดน่ะยา พี่มิกกี้
อะไรอะ อะไร
อะไร
มีอะไรนะมีคนอะไรนะ
มีคนตาหลุด
ตาหลุดอะไร
มีคนหลุด
หลุดอะไรไม่มีไม่มีความหลุดอะไรทั้งนั้น ก็จะเรียกอยู่แล้วแหละก็จะเรียกว่า เดี๋ยวลงมากินอันนี้ด้วยแค่นี้ไม่มีอะไรหลุด
ขอบคุณครับคุณปื้ม พี่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวคือของคุณบุ๊คเขาจะเก็บไว้เปย์ตอนหลังไงเข้าใจปะเก็บเก็บไว้เปย์ตอนที่แบบ จะหมดแล้วอ่ะจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะมั่ว
นี่
มั่วจริง
ไม่มั่ว ขอบคุณครับพี่ยา คำว่ารักที่เธอได้ฟังซ้ำๆนานจนมันก็น่าเบื่อไหม โฟนอารมณ์ไหนตอนนี้พี่เดี๋ยวถาม พี่เดี๋ยวถามว่าโฟนอารมณ์ไหนตอนนี้
อารมณ์นั้นหนึ่ง
อย่าอย่า ยิ้มให้กล้องหน่อย
มาแค่หูให้หน่อย แค่หูให้หน่อย
โอ้ย ไม่เอาอ่ะขี้หูติดมืออ่ะ ไม่เอา
แหมทำเป็นรังเกียจ สวัสดีครับพี่ติตี้คนสวยเนี่ยหนูไลฟ์แล้วไม่กระตุกแล้วเนี่ยเห็นไหม
เน็ตดีเหรอ สวัสดีพี่กตีด้วยครับ บอกว่า เน็ตดี
เลิศมากค่ะแน่นอนครับโอ้โหพี่ตี้มาแล้วครับน้องจะมาไลฟ์เก็บถั่วอย่างเดียวเลยนะครับผมบอกแค่นี้นั่นแหละ มันจะมาไลฟ์เก็บถั่ว
จะเอาถั่วไปแลกเป็นตังค์
ไม่เอาถั่วไปเปย์ที่ เอาถั่วไปเปย์
ไปเป็นแฟนเหรอ
ไปเปย์คุณแล้วแหละครับ
อืมอืม อย่ามาเกี้ยวเป็นเปเจ้าอย่างนี้
อะไรขี้ห้องกับเปย์จะคนเดียว
เป็นเปเจ้าอย่างนี้
ไหนสาวไหน คุณนั่นแหละ
คู่นี้ไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะกลับค่ะทุกคน
อืมรัก
เบบี้กลับวันที่สิบห้าค่ะ
น้องกลับวันที่สิบหกครับ
เพราะว่า
พี่ติตี้ครับน้องอยากได้สามดาวอะครับ
น้องบุ๊กไลฟ์ไหมเดือนนี้พี่ยาถาม
ไม่ได้ไลฟ์ครับ
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ เพราะว่าเหมือนยอดมันไม่ถึง พอยอดไม่ถึงแล้วทีเนี้ย
มันโคตรได้ตังค์เลยอะน้องไม่ได้ตังค์เงินเดือนเลย
ใช่แบบปกติอะบีโก้ไลฟ์ก็คือเงินเดือนของเราเลยนะทุกคน
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เงินเดือนด้วย
ถือว่าเป็นเงินเดือนของเราเลย แต่ว่าบุ๊กอะเหมือนยอด ยอดดาวน์โหลด แล้วก็ยอดถั่วไม่ถึง เดือนนี้ก็เลย ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้เงินเดือนเย้
โอ้พี่ตี้ขอบคุณมากครับ
เออไม่ได้เงินเดือนเย้
ไม่ได้เงินเดือนนะเดี๋ยวนี้ มาดีใจอะไรคนไม่ได้เงินเดือน
พี่พี่ชอบโทรศัพท์รุ่นอะไรคะพี่พี่ชอบพี่อ่ะส่วนมาก ที่ชอบเลยก็คือชอบ iPhone เพราะว่ากล้อง
นั่นนะ
นะ กล้องสวยอ่ะ ใช่ไหมเราแอบขโมยของคุณบุ๊กมาเล่นค่ะ
ตลอดครับเดี๋ยวนี้
อย่าบอกพี่ติ๊ติ
โอ้พี่ตี้น่ารักที่สุดในโลกกว้างเลยครับ
เดน้องใช่ไหม
ใช่
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง เอ็นดูเนาะพี่ยา มีคนไม่ได้ไลฟ์
โอ้พี่ติตี้มือหงิกแล้วมั้งดูนั่น
ได้ไลฟ์ โชคดีที่ยังได้ไลฟ์อยู่
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ติตี้คนสวยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย เบบี้ไม้ไม่กลับนครสวรรค์หรอ กลับไปทำไมล่ะ
กลับสิครับขอ ขอไลฟ์สองปี
โอ้พี่เดี่ยวหนูชอบซัมซุงฮีโร่สีขาวอะ บอกพี่เดี่ยวว่าซัมซุงฮีโร่แบบทนทานมาก พี่เดี่ยวซื้อซัมซุงฮีโร่ให้หนูแหละ
โอ้พี่ พี่ติตี้มือหงิกแล้วมั้งเฟซพี่ติตี้เปลี่ยนหนักมากบอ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 ก
ขอบคุณครับว่าแล้วไง ก็บนสวยจริง
ไม่ได้จีบครับมันมันไม่ใช่มันไม่ได้จีบแล้วอะทุกคน
อะไรคือไม่จีบแล้ว
เขาบอกจีบกันอีกแล้ว
จีบแบบนี้ปะ <laughs>
ทำไมไล่ไม่เนี่ยหน้าแปลกเขินยัง
ทำไมอ่ะ
หน้าแปลกๆมันคือ
แบบนั้นแหละมันยังไม่ชินไงมันยังไม่ชินโทรศัพท์มันถูกขึ้นสิ
มันแปลก ใช่
กลับบ้านแล้วค่ะสมานนี่พี่น่ารักอ่ะ
แต่พูดยังยังเกรงใจพี่พี่สาวคนที่ซื้อให้บุ๊กไม่หายเลยนะ
โอ้
ไม่รู้ดิมันมันมีความรู้สึกว่ามันมันใหญ่มากๆอ่ะ
ใช่มัน อืม
ใหญ่มากนะสำหรับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเป็นของใหญ่มาก
สิบสองโปรแม็กเลยนะ
กดนั่งคิดตอนคิดบอกว่า ขอบคุณครับเย้สามดาวแล้ว พอเราสามดาวมันเปิดน้อยมาก
ทุกคนหูบวมอ่ะผมจะออกมาแล้วหูบวมเลยอ่ะ
กินไก่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ติตี้เอาพี่ติตี้น่ารักแล้วล่ะ
ใช่พี่หล่อนะคะพี่ใช่ค่ะ
พี่ตี้น่ารักอีกแล้วครับ โอ้
เออ คือมันรอรอ
เด็กมันอ่อนหรอ
ออรอแปลว่า
มันไม่แหลกเลยทุกคนดูดิมันไม่แหลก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 เลยเนี่ย
ราม เออมันจะเหล็กได้ยังไงหรือบ้าหรือเปล่า
ไม่แหลกเลยอะทุกคน
ใช่ มันไม่แรก มันรัก
แล้วถ้าเดือนหน้าเขาไม่ต่อสัญญาให้ก็ไม่ได้ตังค์
ก็ต้องบอก ก็ต้องแบบหานั้นใหม่ไหมอะ เนาะ ใช่ไหม
ไลฟ์ใน เอาแบบเอายอดคนติดตามใน TikTok ดีกว่า
ไลฟ์ในนี้เก็บไลฟ์เก็บถั่วก็ได้แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงิน
หาไม่
ดีนะ ได้เยอะนะ ถ้าได้ถั่วเยอะอะได้เยอะนะ ได้ได้เป็นแสน
ไม่เอาแล้วคน โอ้โหคนที่มาเปย์เราอ่ะเขาก็ต้องแบบเอาไปแลกแล้วก็มันเป็นถั่วถั่วมันได้น้อยก็ตังค์นะ
ได้ยอด ใช่
ว่าเราจะไปแลกก่อนเราจะไปนี้
เออเนาะ โอ้แต่ได้ได้แลก้
โอ สามดาวแล้ว
ถั่วแบบ
ขอบคุณครับพี่เมย์เอ้ย
อู้เร็วมาก
พี่ติตี้คนช่วยขอบคุณครับ
เร็วมาก ตอนนี้เพิ่งสามดาวอยู่
ดูพี่ติตี้เปย์ไม่หยุดเลย
<laughs>
แบบเขาเขาไม่ได้เปย์ทีละนั่นนะเขาปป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 
ใช่พี่
ปปปปปป
กดอย่างเดียวกดอย่างเดียว
สามดาวแล้วอ่ะทุกคน น่ารักที่สุดในจักรวาลกำลังมังกรสะท้อนสุริยะจักร
เกินเบอร์มาก
สัญญากันว่าจังไหน
อ๋อขอบคุณครับพี่ยา
ตั้งพี่ติติเป็น แอดมินดีกว่าใครพูดไม่ดีก็
ว้า ว
ให้
เตะออก
ทุบมัน ไปออกมาเลย
ขอบคุณค่ะพี่ยา
ถ้าไม่ใช่นางเอกเพราะใจอาจจะแต่เรื่อง
นี่พี่ยาให้อีกสองร้อย กว่า คน ขอบคุณครับ
พี่ติตี้เป็นแอดมินน้องได้ไหมครับ ไปไปฟังลูกสาวแป๊บ
เอ้ย
โอเคครับโอเคครับ
สตุ้งแบ่ง คงต้องเดินรีบไปเท่านั้นใช่ไหมจะได้พบกั
ก็ตกลงแล้วน่ารักมากครับ
น เธอได้รักที่ไม่จริงใจ เสียใจ เสียใจที่ต้องเสียใจ เย้พี่ดีมาแล้วพี่ดีมาแล้ว เราจะเริ่ม
ทันไหมนะทันไหมนะ
ฮะ เสียงไหม อย่าลบ
ทำไมอะ
จริงชนะแล้วคุณ
แต่เองนั่นแหละอย่าลบ
คุณใช่คุณลบก่อนขอบคุณครับพี่ นี่
คุณยิงอะคุณก็ลบนั่นแหละ
เอาไหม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 